วันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องพระคุณของครูท่านผู้ฟังอาจจะแปลกใจบอกเอ๊ะไม่ใช่วันครูเนาะอาจจะเป็นใกล้ๆวันสงกรานต์ก็เนื่องจากว่า อาจารย์ในฐานะที่เป็นประธานของชมรมบาลี-สันสกฤตเนี่ยเราก็มีธรรมเนียมประเพณีเกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์อยู่เป็นประจำคืออาจารย์ขอเล่าประวัติตรงของชมรมบาลี-สันสกฤตก่อนชมรมบาลี-สันสกฤตนี่ก็คือเป็นชมรมของผู้ที่ได้ศึกษาในระดับปริญญาโท อาจจะรวมปัจจุบันก็รวมปริญญาตรีเข้ามาด้วยที่ได้ศึกษาในสาขาวิชาภาษาบาลี-สันสกฤตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตอนนี้ในช่วงที่ศึกษานั้นก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านก็ทรงศึกษาเล่าเรียนด้วยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีการว่าพอถึงวันสงกรานต์เขาก็เลยรวมกลุ่มกัน รดน้ำสงกรานต์ครูบาอาจารย์แล้วหลังจากนั้นก็เลยเป็นประเพณีทำกันมาทุกปีจนกระทั่งเมื่อเรียนจบแล้วก็ตั้งเป็นชมรมบาลี-สันสกฤตขึ้นและทุกๆปีใกล้สงกรานต์ท่านก็จะเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่ครูอาจารย์อาวุโส ตอนนี้ก็เป็นมาเรื่อยตอนนี้พอถึงครูอาจารย์ก็ล่วงลับไปทีละท่านทีละท่านทีละท่านจนทั้งหมด6ท่านด้วยกันเช่นศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์ศาสตราจารย์กิตติคุณฉลวยวุฒาทิตเป็นต้น ก็ พระองค์ก็มีพระเมตตามีพระราชดำริว่าตอนนี้เวลาที่เสด็จพระราชดำเนินรดน้ำสงกรานต์ตอนนี้ความจริงก็ไม่อาวุโสมากก็จะมีอาจารย์ผู้ศาสตราจารย์ฐานิชคตพงศ์แล้วก็เลยว่าอาจารย์แม่ชีไปนั่งเป็นเพื่อนด้วยมากซะมากกว่าเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นอาจารย์อาวุโสอะไรแต่ท่านก็ทรง มีพระเมตตาพระราชทานน้ำสงกรานต์ให้ตอนนี้ท่านเองก็มีพระราชดำริว่า ก็ในงานเนี่ยก็ควรที่จะมีการทำบุญกุศล อุทิศให้แก่ครูอาจารย์ที่ล่วงลับด้วยเราก็เลยว่าตอนเช้าก็จะมีการที่หมายความว่าก่อนที่จะพระราชทานน้ำสงกรานต์ก็เลยว่านิมนต์พระมา รับบาตรแล้วก็ท่านก็สวดอะไรตามประเพณีตรงนั้นด้วยตอนนี้เราก็ไม่ได้จัดโควิดเนื่องจากเหตุการณ์โควิดเนี่ยก็ไม่ได้จัดกิจกรรมนี้มา2ครั้งพอมาถึงปีนี้เนี่ยอาจารย์แม่ชีก็คิดว่ายังไงเนี่ยถึงเรายังจะไม่มีโอกาสมาจัดเพราะว่ามหาลัยก็ยังจะมีนโยบายว่าจัดอะไรก็อยากให้เป็นออนไลน์ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็นะตอนนี้ก็เลยคิดว่าแต่เรื่องของการที่ว่าพอถึงเวลาสงกรานต์แล้วเนี่ยมันก็ถือเป็นวันผู้อาวุโสด้วยเป็นวันที่เราเคารพอ่านตั้งแต่บิดามารดาพ่อแม่ผู้ใหญ่และอีกด้านหนึ่งบางทีพ่อแม่ที่ล่วงลับเราก็เอาโกศท่านมาเนาะเราก็รดน้ำท่านก็นึกถึงครูอาจารย์ที่เราได้ทำกันเป็นประจำทุกปีปีนี้อาจารย์ก็เลยจัดกิจกรรมที่เป็นการไปทำบุญกุศล พระท่านก็สวดเราก็ถวายภัตตาหารต่างๆหรือว่าแล้วก็เครื่องสังฆทานอย่างเนี้ยนะอุทิศให้แก่ครูบาอาจารย์ก็จะตัดที่วัดไตรมิตรนะวันนี้อาจารย์ก็เลยคิดว่าเพื่อจะให้เห็นว่า ความกตัญญูเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเรากตัญญูเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมประเพณีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านมีพระราชดำริแล้วเราก็เลยทำไม่ใช่แต่ทุกคนเนี่ยในประสบการณ์เองก็ได้รู้จริงๆว่าครูในครั้งนั้นเนี่ยหรืออาจารย์ท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ยได้มีคุณแก่เราอย่างไรก็เลยอยากจะเก็บเรื่องมาเล่าให้ฟังเพราะว่าก็จะเห็นความคิดของคนในยุคที่เราอาจจะเรียกว่าเบบี้บูมตอนนั้นก็ช่วงนั้นก็จะอยู่ประมาณพ.ศ. 2516 ไปถึง 2520 อะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ที่เกิดดูแถวๆนั้นค่ะ25 26ประมาณแถวนั้นนะคะสำหรับอาจารย์เองถ้าจะเล่าเนี่ยอาจารย์ก็คงไม่ได้เล่ากับอาจารย์ทุกท่านแต่เอาเฉพาะที่อาจารย์ได้เห็นอย่างสนิทมากมากมากยิ่งกว่าท่านอื่นละกันนั่นคือศาสตราจารย์กิตติคุณฉลวยวุฒาทิตอาจารย์เริ่มเรียนกับท่านตอนที่อาจารย์อยู่ปี 3เราก็จะเพียงจะ คือเรียนวิชาจารึกกับท่านเรียนวิชาวรรณคดีเก่าๆกับท่าน ซึ่งท่านก็จะดุมากบางทีพอเรามองหน้าท่านท่านก็บอกว่าทำไมไม่ดูหนังสือพอเราก้มดูหนังสือท่านบอกทำไมเวลาฟังครูไม่มอง <laughs> ไม่มองไม่ทำท่าตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมว่าเวลาที่ครูดุอย่างนั้นเนี่ยไม่เคยเลยนะที่เราจะคิดว่าอะไรอะทำไมอะ คือคิดวิจารณ์ครูอะไม่มีนะ เราเพียงหรือเอาครูมาว่ามานินทาแม้กระทั่งจะมาว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคือความเคารพเนี่ยที่มันเรียกว่าถูกสั่งสมอบรมมาในความเคารพครูเนี่ยนะเราจะไม่มีความคิดรู้สึกอย่างนั้นเพียงแต่เราจะเพียงจะรู้สึกว่า เรายังทำไมเรายังทำไม่ถูกจังหวะไหนมันควรจะ ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามฟังที่อาจารย์แนะนำแล้วก็พยายามปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้น ตอนนี้เอาเป็นว่าพอจบแล้วเนี่ยอาจารย์เองก็ตอนนั้นตอนแรกเนี่ยบาลีสันสกฤตก็อยู่กับภาคภาษาไทยแล้วนี้ก็เกิดมาตั้งเป็นสาขาเฉพาะแล้วก็พอดีอาจารย์จบก็รับอาจารย์เข้ามาเป็นอาจารย์ ด้วย ตอนนี้รายการจะเข้าเนี่ยก็ต้องมีการสอบเขาเรียกว่าสอบสัมภาษณ์ ไปตามระเบียบของราชการเวลานั้นนะเนาะในการสอบสัมภาษณ์นอกจากอาจารย์มันไม่รู้กันอันหนึ่งก็คือแล้วแต่อาจารย์จะถามเช่นอาจจะเป็นความรู้อะไรแต่อีกส่วนหนึ่งคือต้องถามเรื่องระเบียบข้าราชการพลเรือน อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องเลยก็วิ่งไปซื้อหนังสือมานั่งท่องใหญ่เลยนะดูใหญ่แต่ก็ดีมากเลยนะเพราะมันทำให้เป็นการบังคับเราอะว่าเมื่อเราจะเข้ามาเป็นข้าราชการพลเรือนแล้วและได้ศึกษาระเบียบไว้เรียบร้อยหมดเลยค่ะคือตัวบังคับอันนี้มันทำให้อย่างนี้นี่พอวันอาจารย์ก็ตื่นเต้นกับตรงนี้หน่อยเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เราไม่รู้เรื่องกลัวว่าเขาถามท่านถามอะไรแล้วเราจะนั่นท่านก็ถามง่ายๆเลยนะท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็ถามว่า ถ้าเวลาที่เราจะไปไหนเราต้องทำอะไรก็ไม่ยากเลยใช่ไหมก็บอกว่าเราก็ทำหนังสือแจ้งหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ว่าไปก็จำได้เลยว่าศาสตราจารย์กิตติคุณฉลวยวุฒาทิตนะก็ขอเรียกว่าอาจารย์ฉลวยเนี่ยท่านก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจว่าที่มาอยู่อย่างนี้เนี่ย มีนายมีลูกน้อง ไม่ใช่นะท่านบอกไม่ใช่เรามาอยู่กันเป็นเหมือนครอบครัว ที่จะพยายามช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองท่านบอกเพราะฉะนั้นเราเป็นครอบครัวเดียวกัน พวกอาจารย์ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็เหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เราที่เข้ามาก็เหมือนเป็นลูกเพราะฉะนั้นลูกจะไปไหนเนี่ยก็ช่วยบอกหน่อยไม่งั้นเป็นห่วง ท่านพูดอย่างเนี้ยมันทำให้อาจารย์รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะกับการเริ่มต้นวันแรกถึงตอนนั้นก็หมายว่าสอบยังไม่ได้จะบรรจุนะแต่ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของชีวิตของความเป็นอาจารย์ในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยความอบอุ่นอย่างยิ่งแล้วอาจารย์ก็จะมีความรู้สึกเวลาที่อาจารย์มาตั้งแต่ที่สาขาบาลีสันสกฤตที่มาทำงานตอนสมัยยังไม่ได้บวชจนกระทั่งตอนเนี้ยมาอยู่เป็นประธานหอพระไตรปิฎกนานาชาติอาจารย์จะรู้สึกมาอีกบ้านหลังหนึ่ง <laughs> ไม่เคยรู้สึกว่าฉันมาทำงาน <laughs> จะรู้สึกว่าฉันมาบ้านแล้วก็ต้องฉันก็ต้องช่วยกันสร้างบ้านของเราเนี่ย แล้วก็จะต้องเป็นบ้านที่จะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองอย่างที่อาจารย์ได้ ให้ความคิดเอาไว้ในวันแรกตอนนี้พอเป็นอาจารย์ปั๊บอาจารย์ก็มีการสอนด้วยซึ่งตอนนี้ก็เป็นการสอนแต่ก่อนเนี่ยนิสิตคณะอักษรศาสตร์ทุกคนต้องเรียนภาษาบาลีสันสกฤตและตอนอย่างลกๆไป พอคณะอักษรศาสตร์ยกเลิกที่อื่นก็ยกเลิกแต่ความจริงการที่ได้เรียนภาษาบาลีสันสกฤตมันทำให้รู้ภาษาจริงๆนะรู้ศัพท์รู้นู่นรู้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะมากมายทีเดียวนะแต่ตอนหลังเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องภาษาต่างประเทศ <laughs> ไม่ต้องมาเรียนแล้วแต่ความจริงมันเป็นรากฐานภาษาของเราเนาะคราวนี้อาจารย์ก็เรียนตอนเรียนนี่ก็ มีเรื่องอยู่ว่าพอจะเรียนเนี่ยตอนนั้นเป็นอาจารย์พอเปิดเรียนเขาก็เปิดสาขาบาลีสันสกฤตเป็นครั้งแรกอาจารย์ฉลวยท่านก็ถามอาจารย์ว่าจะเรียนต่อโทอะไรคงจะรู้ใจอยู่ว่าอาจารย์ไม่เคยคิดจะเรียนบาลีสันสกฤต และอาจารย์ก็ตอบไปตาม เป็นอาจารย์สาขาบาลีสันสกฤตนะแต่ตอบอาจารย์ว่าหนูจะเรียนวรรณคดีไทย คือเป็นคนที่ชอบอันนั้นน่ะคือเราชอบอะไรเราก็จะดิ่งไปตรงนั้นซึ่งแทนที่อาจารย์จะดุนะว่าเธอเนี่ยเป็นคนในสาขานี้แล้วนะคะคนเธอเป็นคนในสาขานี้แล้วเธอยังจะคิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะไม่อาจารย์ก็ใช้การใช้เหตุผลน่ะว่าที่รับมาเนี่ยรับมาทำไม นะอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเพราะว่าแล้วว่าบาลีสันสกฤตสำคัญยังไงคือท่านบอกว่าคือท่านอาจารย์รู้ว่าอาจารย์เนี่ยชอบอาจารย์แม่ชีนะคะชอบประวัติศาสตร์นะแล้วก็ศึกษาเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไรอย่างนี้ เวลานั้นเนี่ย ยอสเซเดนเนี่ยท่านสิ้นไปแล้วแล้วก็คนที่สามารถอ่านศิลาจารึก ที่มันก็จะเป็น ภาษายากอะเนาะมันไม่ใช่ภาษาไทยแบบพื้นๆเนาะมันมีบาลีสันสกฤตมีเขมรมีอะไรเข้ามาเยอะแยะเลยท่านบอกว่าครูที่อ่านสามารถอ่านจารึกได้เนี่ยเวลานั้นมีท่านอาจารย์ประสานบุญประคองซึ่งอายุ90กว่าเป็นอยู่ที่ของศิลปากรนะฮะที่หอสมุดแห่งชาติเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องสร้างคน ข้อตกลงของอาจารย์ก็คือตอนนี้ ก็จะไปเรียนที่ฝรั่งเศสแล้วก็กลับมาเพื่อจะมีความสามารถในทางด้านนี้และนี่ว่าก็จะเล่าให้ฟังว่าในการรับคนนี่ไม่ใช่เพียงว่ามาแค่การสอนได้มองไปด้วยว่าสังคมเนี่ยกำลังขาดอะไรแล้วจะต้องต่อกันยังไงจะต้องช่วยกันสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านไหนให้กับสังคม และอาจารย์ก็บอกว่าการจะอ่านจารึกเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นยุโรปเราก็ต้องรู้ภาษาลาติน พอมาทางด้านนี้เราก็ต้องรู้ภาษาบาลีสันสกฤตอ้าวก็เลยตกลงเรียนก็เรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำวิทยาต่อมาก็ทำวิทยานิพนธ์ช่วงทำวิทยานิพนธ์เนี่ยโอ้ยร้องไห้เป็นเผาเต่าเลยเพราะโดนดุไอ้นั่นก็ผิดไอ้นี่ก็ไม่ใช่แต่ว่ายังไงก็ตามนะคืออาจารย์ละเอียดมากอาจารย์ทำเรื่องพุทธศาสนาสุโขทัยแต่อาจารย์บอกว่าจะต้องศึกษา ไม่ใช่อยู่ดีก็มันไม่ได้มีอยู่ดีก็สุโขทัยไงมันมีมาตั้งแต่ต้นน่ะแล้วไอ้ก่อนหน้านี่มันมีอะไรบ้างก็ไปศึกษาตั้งแต่พุทธศาสนาเอาตั้งแต่พระเจ้าอโศกส่งมาเลยแล้วกัน <laughs> แล้วก็มาอยู่ไทยมันขึ้นตรงไหนมายังไงพัฒนามายังไงจนเราถึงจะเข้าใจสุโขทัยได้อะ ถ้าเป็นเราเราก็ทำเราก็ค้นสุโขทัยใช่ไหมท่านไม่เลยจะต้องใช้เวลาตอนนี้มันมีอยู่ในคัมภีร์มหาวงศ์เล่าว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยส่ง สมณทูตเนี่ยไป9แห่งแล้วแห่งหนึ่งก็มาสุวรรณภูมิ แล้วก็มากระถกเถียงกันนะเนาะเราก็ว่าเป็นของเราเนาะพม่าก็ว่าเป็นของพม่าอะไรก็ว่าไปเนี่ยในทางวิชาการแต่ว่าในนั้นเขาจะเล่าว่าลงเรือมาพระโสณเถระพระอุตตรเถระซึ่งเดี๋ยวนี้จะบอกยังอยู่เลยนะคือเรียกว่าหลวงปู่เทพอุดรเนี่ย ท่านก็ลงเรือมาเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ขึ้นลมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เวลาเราอ่านเราก็อ่านเหมือนเรื่องเล่าอะเนาะแล้วก็เขาก็เล่าไปนะก็คงต้อง7 วันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีความหมายเนาะอาจารย์บอกว่าต้องดูตรงเนี้ยให้ไปที่ทหารเรือนะ ไปติดต่อทางทหารเรือให้ไปดูเลยว่าช่วงเดือนไหนกับตรงเนี้ยกับลมฟ้าอากาศลักษณะอย่างนี้เนี่ยแล้วเดินทางจากไหนของที่ตรงนั้นประมาณว่าจากเมืองตรงเนี้ยแล้วจะมาเมืองไทยเนี่ยในเดือนนั้นแล้วใช้เวลาอย่างเนี้ยมันจะไปตกที่เมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มา คือเป็นวิทยาศาสตร์มากเลยอะ ซึ่งเราอาจารย์ก็โชคบุญมากเลยนะคือว่าพอไปเนี่ยพวกใช้คำว่าพี่ทหารเรือแต่ความจริงก็ทั้งนายพลหัวหน้าใหญ่อะไรอย่างเงี้ยลงมาช่วยกันปัญหาเรือสนุกมากเลยในการวัดพิกัดหากันใหญ่เลยอะค้นคว้ากันใหญ่ที่จะหาว่าตกลงพระโสณเถระกับพระอุตตรเถระเนี่ยส่งเรือมาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนอะไรที่ในมหาวงศ์เล่าว่ามีบรรยากาศลงเรือแบบนั้นแล้วถ้าเดินเรือแบบนี้เนี่ยมันจะมาตกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นวิธีการที่ว่าการค้นคว้าเนี่ยมีความรายละเอียดแล้วก็อาจารย์เองก็ต้องถือว่าทันสมัยมากคือไม่ได้อ่านแต่ว่าตัวบาลีเท็กซ์อะไรอย่างนี้เนี่ยแต่มองว่าเรื่องนี้นะต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยหรืออะไรอย่างเนี้ย เอาเป็นว่านะแล้วก็ตอนที่ยังไม่จบเนี่ยอาจารย์ก็เกษียณซะก่อนแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยนะการดูแลวิทยานิพนธ์เนี่ยเรียกว่าเจอกันทุกอาทิตย์ แล้วก็อาจารย์ก็ยังทำทุกอาทิตย์อ๋อจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าเป็นเกร็ดอยู่ว่าก็มีหนหนึ่งโอ้โหอาจารย์ก็ตั้งใจเขียนเลยนะหามรุ่งหามค่ำโอ้โหเชื่อมั่น แต่คราวนี้แหละเด็ดดวงของฉันแน่ต้องไม่โดนดุแน่ก็ไปส่งอาจารย์แล้วก็อีก 2-3 วันก็ไปให้นัดมาพบอาจารย์ขอเวลาอ่าน พอมาถึงก็ไม่มีของอาจารย์อยู่บนโต๊ะอาจารย์ก็ถามว่ามาทำไมเราก็บอกว่าอาจารย์นัดหนูไงฮะที่มาดูวิทยานิพนธ์อาจารย์บอกอ๋อฉันทิ้งไปแล้วของของเธอไม่น่าอยู่บนโต๊ะฉัน ตายละ โอ้เสียใจมากเลยนะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่นี้พอดีเพื่อนเขาบวชอะไรที่ต่างจังหวัดนะไปเลยไม่ลาตอนนั้นเป็นข้าราชการแล้วนะ หายไปเลยอ่ะ 5-6 วัน ไม่ลาเลยกลับมาก็โดนแน่ๆอยู่แล้วนะใจแป้วๆแต่ก็มาไหว้อาจารย์นะว่าหนูกลับมาแล้วอาจารย์ก็ยิ้มๆนะถามว่าเป็นไงสบายใจหรือยัง นี่คือความเมตตานะคืออาจารย์รู้ว่าเราน้อยใจไงแล้วสมัยนั้นก็ประเภทไม่คุมจิตอะเนาะยังไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถแผงฤทธิ์กับอาจารย์ผู้ใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่แทนที่ว่าท่านจะแล้วเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอยากจะไปก็ตามใจเธออะไรเงี้ยไม่มีเลยนะอาจารย์ถามว่าเป็นไงสบายใจหรือยัง งงมากนะแต่ก็ได้รับความเมตตาและเมื่อท่านเกษียณแล้วท่านก็ยังมาทุกวันมาทุกอาทิตย์ให้นะเพื่อจะตรวจแล้วก็แก้อย่างละเอียดมาก แล้วอาจารย์ก็ไปวันหนึ่งเนี่ยนัดกันสมมติว่าบ่ายโมงเนี่ยแล้วพออาจารย์เดินไปอาจารย์ก็ไปพบว่าอาจารย์นั่งหลับเพราะอาจารย์อายุมากแล้วโอ้โหอาจารย์นี่ซาบซึ้งใจมากเลยแล้วก็ไม่กล้าเรียกอาจารย์แล้วก็คอยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเลี่ยงๆที่จะไม่ให้อาจารย์เขินว่าอาจารย์เผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณถึงบอกว่าพระคุณของครูเนี่ยมีมากจริงๆ เอาทางด้านวิชาการเนี่ยท่ามกลางที่ทำกันอย่างแบบที่เรารู้สึกว่า อาจารย์เก็บกระดาษทุกชิ้นดูซิมันจะกองยาวเท่าไหร่นะมันจะหนาเท่าไหร่สิ่งที่อาจารย์ได้คือรู้วิธีการวิจัยแล้วก็เป็นมาในสายที่ตัวเองอยู่ในฐานะนักวิชาการเนี่ยมาโดยตลอดที่สามารถทำการวิจัยได้ ดีพอสมควรเนี่ยก็ ด้วยความเริ่มต้นจากความเมตตากรุณาและการอุทิศเสียสละของท่านศาสตราจารย์กิตติคุณฉลวยวุฒาทิตอย่างนี้เรายังได้วิธีการทำงานสำนึกที่เรามีต่อองค์กรที่เราอยู่ ต่อบ้านเมืองต่อสังคมที่เราพึงจะกระทำแต่อย่างอื่นๆอีกมากมายความเมตตาที่เราต้องมีให้กับคนรุ่นหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในมันไม่ได้เป็นความสำคัญแค่เรื่องว่าไปเรียนแล้วก็เดินออกอะ เมื่อวันก่อนอาจารย์สอนนิสิตอาจารย์ก็จะรู้นะอาจารย์ถามว่าเรียนกันมา ตอนนี้ครึ่งเทอมแล้วนะเดี๋ยวก็เหลืออีก2อาทิตย์ก็จะอีก 3-4 อาทิตย์ก็จะจบเทอมแล้วเนี่ย อาจารย์เนี่ยชื่ออะไร เงียบ เพราะว่าเราก็อาจจะขึ้นชื่อให้เห็นก่อนนะว่าอาจารย์ชื่ออะไรแล้วเอกสารจริงๆที่แจกก็จะมีชื่ออาจารย์ตลอดแต่ว่าความใส่ใจเนี่ยที่เขาจะคิดว่านี่คือครูเนี่ยไม่มีอาจารย์ก็บอกอาจารย์ไม่ใช่เครื่องนะ <laughs> มาเรียนเหมือนกันเรียนการเรียนเครื่องแล้วก็เดินออกไปเสร็จแล้วเขาก็เดินออกไป แต่ก่อนเนี่ยความสัมพันธ์ มันมีมากมันใส่ใจกันถึงชีวิตแล้วโดยที่ตัวแต่ละท่านก็เป็นแม่แบบซึ่งถ้ากล่าวถึงอาจารย์แต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยที่เราจะไปทำบุญเนี่ยนะท่านเลยนะแล้วก็ความรู้ท่านก็เรียกว่ามหาศาลมากนะฮะ บางท่านอาจารย์บอกโอ้โหเราต้องเรียกว่าเป็นพจนานุกรมเคลื่อนที่เป็น คือหรือเป็นผู้รู้ทางวรรณกรรมทางด้านบาลีสันสกฤตอย่างเงี้ยนะคือถามอะไรท่านได้เลยแล้วท่านชี้ไปเลย อย่างอาจารย์ตอนที่ไปเรียนลังกาเนี่ยคือศาสตราจารย์ดร.ลิลี่เดอซิวาเนี่ยก็เป็นผู้รู้มากแล้วก็เป็นอย่างเนี้ยมีลักษณะแบบเดียวกันอย่างเงี้ยคือจะเป็นเหมือนแม่เป็นทั้งแม่เป็นทั้งครูเป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างและอาจารย์จำพระไตรปิฎกได้หมดเลยนะในฉบับของที่ของอังกฤษนะเนาะอาจารย์สามารถบอกว่าเรื่องนี้อยู่ด้านซ้ายประมาณบรรทัดที่5อะไรอย่างเงี้ยหน้าอะไรอย่างเงี้ยเล่มเท่าไหร่ <laughs> เล่มเท่าไหร่บรรทัดที่เท่าไหร่โอ้เขาจำเขาความรู้เขาไปอันนี้เป็นความรายละเอียดนะแต่อย่างอื่นๆเนี่ยก็ความรู้แต่ละท่านเนี่ยมหาศาลเรานี่เรียกว่าจิ๊บจอยมากเลย เพราะฉะนั้นจะก็อยากที่เก็บมาเล่าเนี่ยก็คิดว่ามีประโยชน์ทั้งที่เป็นเหมือนหนึ่งบูชา เป็นเครื่องแสดงความกตัญญูที่เรามีต่อครูอาจารย์อันที่สองก็อยากบอกเล่าว่าชีวิตของการศึกษาของการทำงานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วคนที่เป็นครูเนี่ยอุทิศอย่างไรและเราเองผู้เป็นศิษย์เองก็ประพฤติปฏิบัติต่อครูอย่างไรแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมีทั้งความรู้มีทั้งคุณธรรมมีทั้งการที่เราจะดำเนินวิถีชีวิตไปด้วยดีได้เรียกว่ามีวันนี้ได้นอกจากพ่อแม่แล้วก็มีครูนี่แหละเพราะฉะนั้นวันสงกรานต์นะคะก็ระลึกถึงครูด้วยนะคะบางคนอาจจะต้องได้กลับไปนะคะไปบ้านแล้วก็อย่าลืมไปว่าเราก็เรียนประถมศึกษานะคะกับครูแวะไปหานะคะถ้าครูยังอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ